จังหวัดสกลนคร เทศบาลนครสกลนคร สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสกล
เชิงวัฒนธรรมของจังหวัดสกลนคร ซึ่งเน้นกิจกรรมที่หลากหลายพื้นบ้าน การจัดจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากภูมิปัญญาของชุม
ในหม้อครามเลยค่ะ หย่อนไปได้เลยค่ะ เชิญท่านประธานและก็ผู้
ปรบมือให้กับ ท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ ที่ได้ร่วมกันเราจะยอมพัก
2 1ยกผ้าขึ้นมาได้เลยค่ะ
ครับผมและนี่ก็คือผ้าครามพระองค์แสนนะฮะโดยแม่พิมพ์แกะไทยด้วยนะครับ
ค่ะ ก็ถือโอกาสนี้นะคะเชิญค่ะว่าท่านกระซิบว่าอะไร
กระซิบบอกว่าปีนี้จัดงานได้ยิ่งใหญ่มาก
อีกหนึ่งชุดนะคะท่านประธานค่ะค่ะ ก็ขอเรียนเชิญ
ใหญ่เกินไปเขาก็ขายไม่ได้ใช่เขาขายแต่ไซส์เล็กกันไซส์
สกลนคร
เนี่ยค่ะ
ผ่านวันเวลา
ก็อันนี้แหละค่ะผสมกัน
ที่แบบ มันรวมกันที่แบบ เราอยู่3 ปีไม่เคยได้ยินแพงครับซื้อไม่ไหวครับเป็นข้าราชการ
ในโอกาสนี้นะครับ
ตัวนี้
สุดยอด
เป็นการ
เคยมีเรื่องเล่าเคยคุยกันเดี๋ยวว่าแบบ
สกลนครครับ ร่วมบันทึกภาพกับน้องนักเรียนนะครับ
ก็ การแสดงที่ผ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะคะก็
ให้องค์กรได้จัด
เป็นตัวอย่างสามารถ
ซึ่งตอนนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ ก็ตัวนี้จะเป็นเทคนิคแม่พิมพ์แกะไม้ค่ะเราจะใช้
คณะกรรมการพร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ลงไปเลยค่ะยาวๆเลยค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
สวยงาม
ปลาหมึกนะเหมือนบดปลาหมึกค่ะ
ทำบ่อยทำบ่อย
และท่านสุดท้ายนะครับ คุณครูกฤษพงศ์อัมพาผลครับคุณครูจากปีใหม่นะ
โชว์เลยค่ะท่านรองค่ะโชว์
ครับผม
ฝีมือเยี่ยม
ครับผมครับ
แล้วนะครับ
เอาประมูลดีกว่า เดี๋ยวซื้อเอง
เข้าใจว่าเด็กสมัยใหม่
มีข้อมูลซึ่งนะ
ที่รสอร่อยอร่อยเลือดแมลงทอดบาร์บีคิวย่างหมาล่า
ครับ
เอาแล้วเมนู เท่าไหร่ลูกของตา
นะคะขอบคุณนะคะ วงโบราณที่รับชมกันนั่นเองนะคะ
ขนมจีนไหมคะเริ่มต้น35นะ
เป็นเฉาก๊วยที่สะอาดใหม่สดแล้วก็สรรพคุณก็จะแก้อาการร้อนในนะครับ มาจากเฉาก๊วยเต็งหนึ่งนะครับ ซึ่งมี3ร้านแล้ว1 2ของพวกเราเต็ง3นะครับ แล้วก็ มีหมูยอนะครับ หมูยอของพวกเรานะครับ ได้รับมาตรฐานเหมือนกันแล้ว
บอกให้พัดของไม่ได้ให้ ไปอย่างเดียวนะ
หนูขี้เหล็กก็แต่งรูปให้หนูด้วยนะคะพี่ใส่ฟิลเตอร์สวยๆให้หน่อยนะคะ
สวัสดีลูก กำลังสนุกเลย